ถ้าจะให้พูดถึงตัวสถาปัตย์ที่ผมนึกออกก็คงจะเป็นอาคารหลังนี้แหละ ทั้งบ้านแล้วก็สำนักงานของอินจัน เพราะว่าผมรู้ว่าผมใช้จริงกับมันยังไง แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยากให้ชีวิตครอบครัวผมมีความสุขอยู่ที่นี่ ตอนนี้แล้วก็ใช้เวลากับมันไปอีกหลาย ๆ ปี
พี่นนท์เลี้ยงนกด้วยเหรอคะได้ยินเสียงเหมือนมีนกหลายสิบตัวเลย
<laughs> ครับ ใช่ แต่พี่เลี้ยงอยู่ในนี้นะ พอดีชอบให้มันมีความร่มรื่นอยู่ในบ้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่อยู่กับตัวบ้านเรา ความรู้สึกมันจะได้ไปกับดีไซน์ที่ที่ที่บ้านเราทำความตั้งใจก็แค่ต้องการทำบ้านให้มันดูเป็นบล็อกง่ายๆอันหนึ่งอะพอดีพี่อยากทำงานกับงานก่อครับ เพราะว่าตัวงานก่อเนี่ยพอสุดท้ายแล้วผิวของมันมันใช้ได้เลย พอเราเลือกว่าเราจะทำงานกับวัสดุก่อประเภทที่เราเรียกว่าซีเมนต์บล็อกเนี่ยมันเป็นของที่เรารับไอเดียวัสดุอันนี้เข้ามาแล้วเราค่อยๆ ปรับจูนมันให้มันเข้ากับภูมิอากาศเรา สิ่งที่มันได้ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราได้ความเป็นธรรมชาติของตัวมันเอง แล้วก็เกิดเป็นความเก่าในที ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผมมาย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่ผมกับภรรยาเคยเดินทางไปทางฝั่งตะวันออกของบ้านเราอะจังหวัดจันทบุรีตราด ผมไปเห็นไอ้เจ้าซีเมนต์บล็อกอันนี้แหละ โอ้เวลาที่มันเก่า เวลาที่มันชื้น มันเกิดคราบ มันมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเยอะมาก ผมเลยตั้งใจเลยว่าไอ้แผนอันเนี้ยผมจะต้องเอากลับมาใช้กับที่บ้านตัวเองให้ได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวต้นไม้อะไรเนี่ยมันเข้าไปเกาะเข้าไปสัมพันธ์กับมัน ให้เวลากับตัวบ้านได้อย่างชัดเจนว่าฤดูนี้มันจะเขียวแบบนี้ อีกฤดูหนึ่งมันก็จะออกดอกอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้
สำหรับบ้านหลังนี้เหรอคะ ถ้าจะให้ใช้คำว่าชอบเนี่ย ต้องต้องบอกว่าใช้คำว่ารักดีกว่า มีความรักแล้วก็มันมีความภาคภูมิใจอยู่ในนั้นนะคะ บ้านเนี่ยมันเป็นตัวบรรยายอัตลักษณ์ของเรา มันคล้ายๆกับเป็นแกลเลอรี่ของชีวิตเราอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในทุกๆชั้นในทุกๆมุมของบ้านเนี่ยมันก็เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งที่ค่อยๆหล่อหลอมเราให้เติบโตไปแต่ละช่วงวัยด้วย บางครั้งก็ทำสิ่งใหม่ที่นี่ หรืออย่างเนี้ยคนเล็กคนเนี้ยก็เกิดที่นี่เหมือนกัน ดังนั้นก็เหมือนกับเป็นบทบาทใหม่ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในบ้านที่เรามีความภาคภูมิใจเนี่ยค่ะ
เราตัดสินใจชัดเจนกันมากว่าคือพี่อยากให้ครึ่งหนึ่งของแปลงที่ดินเนี่ยเป็นต้นไม้เป็นสวนไปเลยในขณะที่อีกข้างหนึ่งก็เป็น layout ของตัวอาคารโดยที่ชั้นหนึ่งเนี่ยพี่ให้พื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเป็นสำนักงานทุกครั้งที่เราจะเดินเข้าออฟฟิศหรือว่าทุกครั้งที่เราจะเดินเข้าบ้านเนี่ยได้มีโอกาสชมสวนผ่อนคลายตัวเอง หรือแม้กระทั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเราก็สามารถที่จะมองออกมาที่สวนได้มาในส่วนของชั้นที่สองครับคือเป็นส่วนกลางของบ้านเป็นชั้นแรกของบ้านและเป็นส่วนกลางของคนทุกคนในบ้านที่ต้องมาใช้ร่วมกันไอเดียก็ง่ายๆเลยครับเปิดประตูเข้ามารับหน้าด้วยสวนที่อยู่ข้างหลังพี่เอาจริงๆพื้นที่ตรงนี้พี่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นที่นั่งอีกด้านหนึ่งที่หันตัวเองกลับไปไปหาสวนไปหาความรื่นรมย์ใช้เวลาตอนเช้ากับมันถัดไปจากจากของผมตรงนี้นิดนึงเนี่ยมันคือโต๊ะยาวแล้วก็ครัวหลักของบ้านครัวนี้เป็นครัวที่ผมตั้งใจออกแบบมาให้คุณแม่น้องพลอยเพราะว่าคุณแม่เป็นคนชอบทำอาหารแล้วผมก็คงจะลาภลอยได้กินไปด้วยพื้นที่ตรงที่อยู่ท่อนกลางของตรงบ้านตรงบริเวณชั้นสองเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนต้องลงมาเจอกันแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน
บันไดของแต่ละชั้นที่บ้านนี้จะแตกต่างกัน ชั้นสองทอดตัวยาวไปถึงชั้นสี่เนี่ยจะถูกเบรกด้วยกึ่งหนึ่งเพื่อเป็นทางเข้าของห้องนอนสองห้องก็คือ Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนคุณแม่นะคะ ห้องนอนทั้งสองห้องนี้จะตาม character ของคนอยู่เลยค่ะ อย่างห้องนอนคุณแม่เนี่ยคือคุณแม่เป็นคนอีสานมาจากทางอุดร ก็จะเด่นเรื่องผ้าทอ ผ้าไหม สิ่งที่เอามาแต่งเนี่ยก็จะล้อไปกับถิ่นเดิมของคุณแม่ เพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่คิดถึงบ้านมาก คุณแม่ต้องมาช่วยเลี้ยงหลานที่นี่ ตบเข้ามาที่ห้องเราเนี่ยก็กลายเป็นตัวเราที่เราชอบแสงสว่างเยอะๆ ก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกบานใหญ่มากๆ แล้วก็ยังมีส่วนสีเขียวที่ลอดเข้ามาได้อยู่ ที่สำคัญที่สุดก็คือการตกแต่งห้องนะคะ เรื่องงานศิลปะที่เราสะสมกันมาเป็นสิบปีก็เอามาห้องนี้เยอะหน่อย อยากตื่นมาแล้วเห็นในสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็จะได้เป็นตัวตนของเราเต็มที่ ถ้าพูดถึงชั้นนี้นะคะ ต้องบอกว่าเหมือนเป็นชั้นแห่งความลับนิดนึงเนาะ
อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เก็บไว้ในนี้ความสนุกของมันก็คือว่าเราทำยังไงก็ได้ให้ชั้นนี้เราได้จัดวางของที่เราสะสมมาให้มัน inspire เรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกการจัดวางที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนมันได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ อย่างเช่นรูปภาพอย่างเงี้ยทางอินจันก็ดีไซน์เป็นเหมือนผนังแกลเลอรี่
แต่มันก็เลื่อนปรับไปมาได้แล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็คือเราก็คงจะมองว่าผนังพวกนี้เป็นเหมือนแกลเลอรี่หมุนเวียนที่เราเปลี่ยนภาพได้
ใช่ อืม พลอยกับพี่นนท์เนี่ยจะเป็นคนที่ต้องใช้สมาธิกับงานที่ต้องเกิดใหม่นิดนึง อาจจะแบบฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วย ก็ถือว่าเป็นสเปซแบบที่ที่ลงตัวมากๆกับของเราสองคนนะคะ
เราค่อนข้างที่จะฟังเพลงกันเยอะนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่สะสมนะทั้งในเรื่องของแผ่นเสียงด้วยแล้วก็เป็นคนชอบฟังเพลงในหลายๆรูปแบบเวลาที่เราเริ่มคิดงานหรือว่าเวลาที่เราอยากจะจินตนาการอะไรออกไปบางครั้งการกลับไปฟังเพลงเก่าหรือการได้ลองฟังเพลงสมัยใหม่มันเปิดโลกทัศน์ในการที่เราจะเชื่อมโยงไอ้หลายๆอย่างเข้ามาหากัน
อยากถามว่าบ้านเนี้ยเป็น brand ambassador ของ บี แอนด์ โอ ไหมเห็นยี่ห้อเนี่ยเต็มบ้านเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ไม่เลยต้องต้องบอกว่า <laughs> จริงๆเนี่ยเลือกจากดีไซน์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นดีไซเนอร์ด้วยนะคะ เราต้องหาอะไรที่มันตอบโจทย์ไปในทุกๆการออกแบบได้ ไม่ว่าจะ outstanding หรือว่าจะออกแบบ interior แล้ว merge กลืนไปกับ interior เนี่ย
คือมันเนี้ยบอะเอาก็เอาเอาเอามาดูสมมติว่า
อืม
คือถ้าถ้าดูอะคือพี่กับพลอยเชื่อกันว่าความเรียบร้อยกับความเนี้ยบมันเป็นพื้นฐานของความสวยงามอยู่แล้วครับอย่าง B แอนด์ โอ เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมากเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถูกคัดสรรเข้าไปอยู่ใน museum สำคัญของโลกอย่าง MoMA ด้วยถ้าเอาเป็นว่าขยายไปถึงแบบอะไรที่มันกว้างไปกว่านั้นเนี่ยคือเขายังคิดภาพไปจนถึงเรื่องว่าตกลงเขาจะทำให้ Product เขามัน sustain ไปได้ยังไงเขาก็เลยพัฒนาระบบ Modular System ของเขาว่าเขาถอดเปลือกมันออกได้แล้วก็เปลี่ยน gadget ให้มัน up to date ได้ตลอดเวลาแล้วก็ประกบเข้าไปหามันใหม่มันมีทั้งมิติทั้งนวัตกรรมบวกกับ collectability ของมันด้วย
แล้วดีไซน์แต่ละอันนะถ้าย้อนกลับไปดูมีความ timeless นะคะ ก็คือเข้าได้กับทุกๆบริบท นั่นแหละคือสิ่งที่โฟกัส
ก็เลยเริ่มจากอันที่หนึ่ง
ใช่ พอชั้นที่สองก็อันที่สอง
อันที่สอง
แล้วก็
<laughs> อันที่สาม
ลามมาจนถึงชั้นนี้ก็คือของ B แอนด์ โอ หมด ทั้งหมดมันก็เลยเป็นสิ่งละอันพละน้อยนะคะ ที่เข้ามารวมกันแล้วเราก็กลั่นมาว่าเราคัดสรรแล้วว่าดีที่สุด เท่าที่เราจะสามารถนำเข้ามาเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปอย่างที่ต้องการ แล้วก็สามารถนำเสนอตัวตนของเราได้อย่างแท้จริง
ก็ประมาณนี้แหละ